ซุปเปอร์คัพโอเพ่นนะครับ เตรียมออกตัวนะครับ รถน้อยมากครับสนามนี้ครับ เตรียมนะครับเตรียมนะครับครับโอเพ่นนะครับออกที่หนึ่งนำยกครับ นี่นำยกที่สามล็อกครับล็อก ขึ้นระนาดไป เฮ้ยที่สองมาแน่นอน ที่สองมาเห็นครับ ที่สองมาเห็นนะโอเคตอนนี้อยู่ที่สองนะครับ จากรอบเมื่อกี้เช็คเครื่องใหม่ๆนะครับฝาวาล์วมีน้ำมันซึมนะครับ ปรับแต่งแก้ไขยัดเข้าไปแล้วนะครับนี่สวิตโดดมาที่สองครับ KR นำที่หนึ่งครับ โอเพ่นนะครับซุปเปอร์คัพโอเพ่นนะครับ ปรับขยับลมหนูขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้จูนเครื่องเช็คเครื่องมานะครับ ต่อเมื่อกี้น่าจะมีปัญหาตรงข้อสายน้ำมันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนสายสายใสครับ KR นะครับ KR นำนะครับซุปเปอร์คัพตามนะครับ สวิตมอกอมนะครับ รอบสนามนะครับยาวๆนะครับ มาแล้วที่สองครับ ทางยาวรู้กันครับ ต่อระเวทตามจี้ที่สองก็ไปเรื่อยๆนะครับซุปเปอร์คัพนะครับ 5 รอบสนามนะครับ ให้ลูกซุปเปอร์คัพนะโอเว่นเนาะ ทั่วไปครับซุปเปอร์คัพโอเว่นนะครับ นำยาวนะครับนำตอนนี้กำลังไล่บี้ขึ้นมาครับเนิน finish ครับ เบอร์หนึ่งมีเหลียวหลังนะครับที่สองสวิตมอกอมนะครับ สนามนี้สนับสนุนโดยวงล้อเอสตองนะครับวงล้อ RKP นะครับ แล้วก็โยโกซูเปอร์เซเว่นนะครับ แล้วก็สนับสนุนโดยโชคแกแท้ OKD นะครับ เฮ้ย KR KR ไม่รู้สำนักไหนนะครับ ซุปเปอร์คัพ KR วิทย์มอกอมครับคุณเพียบครับ คุณจัด ติดตามแล้ว สนามมันสั้นๆเดี๋ยวว่าส่งกับไปที่ส่งนะ ส่งกับไปที่ส่งยังไงกับไปที่เงี้ยนะ
คือรถมันแหงมันกันเอามาปุ๊บ
รถซิ่งจากศพสายคันเหลืองฮะซุปเปอร์คัพครับรถซิ่งจากศพสายครับงานนี่ดูแล้วขี่มันแบบไม่เร็วแล้วสนามมัน สั้นๆนะครับจะเปิดเต็มมันก็ไม่ได้นะครับ ดูแล้วขี่ยากลำบากรถศพสายออกมาแล้ว เครื่องซิ่งจากศพสายนะออกมาแล้วนะครับ รถมีปัญหาหรือว่าคนหมดแรงก็ไม่รู้นะครับตอนนี้ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ดูจากทรงการขี่นะครับขี่คนละทิศคนละมุมเลยครับ1 2ก็ยังไล่กันมาครับ ที่สามนี่ห่างนะครับหนึ่งนี่ที่สองครับที่สอง ที่สองครับที่สามมีไหนไม่รู้ครับที่สามห่างน้ำยาวครับไม่มันแล้วสนามนี้ไม่มันเลย รถไม่ไล่กันครับมันต่างคนต่างทีครับ ไม่มันเลยครับ ที่หนึ่งครับที่หนึ่งครับซุปเปอร์คัพ KR ครับซุปเปอร์คัพ KR มาที่หนึ่งนะ ครับ KR สรวิทย์หมอกกอมครับหัวโตสี่วาล์วครับ รอบหน้าขอเซตมาดีๆเลยครับ สนามมันสั้นครับไม่น่าขี่ครับ สั้นๆนะครับไปแล้วก็สั้นๆขี่แบบช้าๆแล้วเปิดยาวๆเต็มๆนี่หาทางยากมากเลย ไม่มีที่ให้ขี่นะครับ เพราะว่าจากออกโค้งตรงนี้มา ยาวครับดูสอวิทที่เสื้อเหลืองนะครับ ขึ้นแล้วหน้าครับขึ้นแล้วหน้าไปยาวนะครับไปยาวแล้วก็ตีโค้งเข้าตรงนู้นนะครับ แล้วกระโดดเนินไปหนึ่งทีนะครับกระโดดลงมาแล้วก็เข้าโค้งวงในซอกๆแป๊กๆนะครับความเร็วก็ทำได้ไม่ค่อยเยอะนะครับสนามนี้นะ ผมเป็นสนามแบบ ไม่มีที่ส่งไม่มีที่ส่งไม่มีที่เปิดอย่างรถเปิดออกตรงนี้มาเปิดออกตรงนี้มาไปถึงตรงนั้นก็เข้าโค้งนะครับ ไม่ค่อยตื่นเต้นไม่ค่อยมันนะครับ ต้องทางยาวๆซัดครับเนินยาวๆโดดหาช่วงจังหวะให้ได้ครับ ซุปเปอร์คัพก็ไม่ค่อยเยอะนะครับรุ่นนี้นะ ซุปเปอร์คัพน้อยมากครับเมื่อเช้าบางลมก็ไม่ค่อยเยอะนะ น่าจะเป็นสนามที่เก็บคะแนนด้วยนะครับ รถก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นสนามทั่วไปเดี๋ยวบ้านก็รู้สึกว่ารถจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่นี่เป็นพวกซุปเปอร์คัพจากต่างจังหวัดนะครับแต่ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นซุปเปอร์คัพจากสำนักไหน ขี่ไปยาวๆชิวๆครับสรวิทย์ครับ ไปนำยาวนู่นครับ ขี่ใครขี่มันครับอ้าวป้ายยกแล้วครับ เหมือนขี่เล่นเอนดูโรเลยครับ <laughs> ไม่มีตะบี้ตะบันไม่มันไม่เค้นเลยครับ <laughs> ดูการขี่มันขี่เอนดูโรเลยครับไม่สนุกเลย ไม่เร็วเลยครับ มีโซนิกครับโซนิก ซุปเปอร์คัพครับโซนิกซุปเปอร์คัพโครงเดิมเครื่องเดิมครับ ฟังจากเสียงรถเปิดมาไม่เต็มนะครับ เปิดมาไม่เต็มเลยนะครับ
ลองโดดที่กันครับ
เป็น2ทีไปเยอะนะ เป็นรถ2ทีไปเยอะนะครับ น่าจะเหลืออีกหนึ่งรอบสนามนะครับ ต่างคนต่างขี่ไปเรื่อยๆขี่ไปยาวๆครับ ขี่จนลืมรอบเลย ให้ดูรอบสนามครับดูสรวิทย์โดดครับ แล้วมันทางรับมันไม่ค่อยมีรับนะครับ นี่ดูตีเข้าโค้งวงในครับ ขึ้นแบงค์ไปตีโค้งเลยครับ โตครับโต ประมาณเลยนะมันอย่างแห้งที่มันขี้ไข่ขี้มันเลยมันอย่างบ่หูเหรอ น่าจะอีกหนึ่งรอบนะครับจบงานนะครับ นู่นครับขี่ไปยาวๆครับขี่ใครขี่มันครับอยู่คนละที่คนละมุมของสนามครับ ไม่ได้ไล่กันมาเป็นฝูงต่างคนต่างขี่ทิ้งครับทิ้งกันไปยาวครับ ที่หนึ่งไปแล้วครับ สวิตตามมานะครับ สวิตตามมาเป็นที่สองครับเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว
พอละ
เข้าแล้วจบแล้ว จบงานนะครับส่งไปที่สองแล้ว